เป็นเมนูหลักครับเป็นหลักที่เราทำมาแต่ว่าเป็นการ adapt ก็คือปกติจะใช้ข้าวขาวเนาะ เป็นมื้อนี้เป็นข้าวกล้องครับผมอยากทานข้าวกล้อง ก็ใส่เพียงเล็กน้อยครับ วันนี้เราใช้เตาไฟฟ้าเหมือนเดิม เราก็หุงข้าว ข้าวกล้องนี่ มันร่วนอยู่แล้ว
อะไรนะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานเหรอ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานแต่ไม่มีเยอะ
ทุกคนเงียบนะครับ
ถ้าอยากลองกินเมนูแบบนี้นะคะแนะนำให้มาที่เบนิคาเฟ่นะคะหรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจข้าวกล้องงอกตัวนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจข้าวกล้องงอกหอมกุลากาบะไหลได้เลยนะคะ
นี่ครับจะมาชิมครับ เชฟกิตติมศักดิ์
เอาความโป่งๆพี่โจ้
เราต้องเอานี่ด้วย มาแข่งน้ำ น้ำซุปปลาป๋องไม่ได้ เมนูรอบก่อน เมนูรอบก่อนอร่อยมาก Very good.